อืม
ยกตัวอย่างเช่นสาขาก็ถูกน้ำท่วมเขาก็ถูกน้ำท่วมจะจ่ายมันจะไปจ่ายที่ไหน
ครับ อ่า
มันไม่มีที่จ่ายนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องมีกลไกตรงนี้เข้ามารองรับเครดิตบูโรเราตกลงกับทางสมาชิกนะครับว่า
อืม ครับ
ถ้าคุณมีโครงการและเขาเข้าโครงการเขาจะต้องเป็นลูกหนี้ที่ปกติหรือพักชำระหนี้
อืม คือไม่ให้มีข้อมูลที่ค้างชำระนั่นเอง
ถูก
ฮะ
ยกเว้น เขาไม่ได้เกิดผลกระทบเลย
ครับ
แต่มาอ้างสิทธิ์ซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันมีลูกหนี้ประเภทนี้เข้ามา
อ่า ให้ตรวจสอบยังไงฮะ
อย่างนี้ ตรวจสอบได้สิครับเพราะว่ามันมีเรื่องความเสียหายเกิดขึ้น
ครับ
นะครับวันนี้สิ่งที่ผมขอแนะนำนะครับท่านที่ มีหนี้สินกับ76แห่ง
ครับ
ที่เป็นสมาชิกเครดิตบูโรเนี่ยนะครับบัตรเครดิตอะไรต่างๆเนี่ย ท่านมีความเสียหาย
อืม
ให้ถ่ายรูปใช้มือถือเราเนี่ยแหละโทรศัพท์มือถือเราถ่ายรูป
ครับ
ถ้าถ่ายรูปรถให้ถ่ายให้เห็นทะเบียน
ครับ
ถ้าถ่ายบ้านถ่ายให้เห็นทะเบียนบ้าน
อือฮึ
มันจะได้รู้ว่าบ้านใครบ้านใคร
อ่า
ถูกไหมฮะแล้วถึงเวลานั้นก็ไปบอกกับเขา
ครับ
นะครับหลังน้ำลดนะฮะก็ไปบอกเขาผ่านเลยผ่าน call center ผ่านสาขา นะครับเอกสารถ้ามันหายไปทั้งหมดใช้บัตรประจำตัวประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนเรามีเลข13หลัก
อ่าฮะ
ไอ้13หลักตัวนี้พอไปบอกเขา
ครับ
มัน จะไปหาบัญชีที่เขาเป็นหนี้ได้
อ่า
แล้วบัญชีนั้นก็คุยกันว่าจะเข้าโครงการแบบไหน
คือถ้าบัตรหายก็จำ13หลักให้ได้
จะ เอา13หลักบัตรประชาชนนี่แหละไปใช้
ครับ
นะครับหรือชื่อตัวนามสกุลตัวนี่แหละ
อือฮึ
มันจะบอกได้เอกสารผมก็ทำวิธีนี้
ครับ
ครับพอเราไปบอกเขาแล้ว เข้าโครงการแล้วเซ็นสัญญากันแล้วผลของมันก็คือมันจะย้อนกลับไปณวันที่เราประสบเหตุ
อ่าคือย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เริ่มต้นของมีเหตุน้ำท่วม
เริ่มต้นของโครงการโครงการนี้บอกว่าย้อนหลังไปถึงวันที่30กันยาก็จะมีผลวันที่30กันยาโครงการนี้บอกว่า30ตุลาก็30ตุลา
อ่าฮะ ครับ อืม คืออันนี้
เพราะฉะนั้น
แล้วแต่แบงก์
ขึ้นอยู่กับเราว่าเราเสียหายเมื่อไหร่
ครับ
นะครับแล้วแบงค์เขามีโครงการรองรับยาวย้อนหลังไปถึงเมื่อไหร่
อ๋อ อืม
นะครับแต่จะบอกว่าโครงการนี้ให้ย้อนหลังถึงเดือนมกราคมเป็นไปไม่ได้
ครับ
เพราะจะเดือนที่มันเกิดเหตุมันจะเดือนอยู่ตกประมาณเดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา
อือฮึ
แล้วก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดนะ
ครับอืมอันนี้คือมาตรการหนึ่งที่เราออกมาฮะอย่างปกติเองถ้าเกิดเราขึ้นข้อมูลเครดิตบูโรอย่างเช่นการค้างชำระหรือว่าการพักชำระหนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกับตอนนี้ยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ดูรูปได้เลยครับ
ครับ
ถ้าเราสังเกตดูนะครับถ้าเป็นบอกว่าไม่ค้างชำระหรือค้างไม่เกิน30วัน
อืม
อันนั้นก็คือปกติ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นคำว่าค้างชำระ31ถึง60นั่นหมายความว่าเราค้าง1เดือน
ครับ
นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าลูกหนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้ท่านไปจ่ายไม่ได้ท่านตั้งใจดีท่านเป็นคนดีท่านได้รับผลกระทบ
อ่า ครับ
ประวัติของท่านนะครับต่อให้มันเข้าไปว่าค้างแต่เมื่อท่านไปเซ็นใช่ไหมครับมันจะมีผลย้อนกลับมาก็มาแก้ข้อมูลให้มันถูกต้องว่า
อืม ครับ อ่า
ให้มีผลครอบคลุมคือท่านจะกลับไปเป็นว่าไม่ค้างชำระ
คือถึงแม้ว่าจะเลย30วันมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไปเซ็นเอกสารบอกว่าประสบภัยน้ำท่วมก็จะมีการ
เข้าโครงการตามข้อเท็จจริงนะมันจะย้อนหลังได้
ข้อมูลก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
ถูกเพราะ ผลของมันเนี่ยเป็นไปตามข้อตกลงใหม่
ครับ
ข้อตกลงไหนให้มีผลเมื่อไหร่มันก็มีผลเมื่อนั้น
ข้อมูลตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
ข้อมูลนี้มันจะเข้ามาทีละเดือน
ครับ
สมมุติว่าเขาค้าง31ถึง 60แต่เขาไปเข้าโครงการ
ครับ อ่า
ถูกไหมฮะ เราก็จะย้อนกลับไปแก้คำว่าค้าง31ถึง60ให้กลายเป็นไม่ค้างชำระหรือค้างไม่เกิน30วัน
ครับ อ่าฮะ
แต่นั่นหมายความท่านต้องไปเซ็นนะครับ
อ๋อคือต้องไปดำเนินการกับแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้เรา
ถูก ถูก ถูกมันเหมือนกับเราสร้างสัญญาใหม่ขึ้นมา
ครับ
ว่าในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้เราตกลงจะทำงานจะเป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันแบบนี้
อ่า
แบบเดิมคือผมผ่อนหมื่น
ครับ
ผมเป็นลูกหนี้ที่ดีปัจจุบันมีปัญหาผมผ่อน500ผมเป็นลูกหนี้ที่ดี
อ่า ครับ
ถ้าเราไม่ไปเซ็นไม่ไปแสดงตัวไม่แสดงหลักฐานไม่มีใครรู้
อืม
เรื่องนี้ไม่ใช่อัตโนมัติทุกใครเป็นหนี้ใครต้องไป
ครับ
ไปติดต่อ
อืม
ครับ
อย่าง limit ที่เราแต่ละแบงค์ให้ไว้สูงสุดเนี่ยกี่วันแล้วถึงสามารถย้อนหลังได้
แบงก์บางแบงก์จะให้อย่างนี้ครับเอาว่าพักหนี้แล้วกันนะครับ
ครับ
ยาวสุดตอนนี้คือ6 เดือน
6 เดือน
และต่อได้อีก
อืมอันนี้คือสามารถย้อนมาจนถึงประมาณเดือนมิถุนาเลยถ้าเกิด 6 เดือนใช่ไหมฮะ
ถูก ถูก ถูก
แต่ละแบงค์
ถูก
นะฮะคือขึ้นอยู่กับแต่ละแบงค์ว่าจะย้อนกลับไปให้กี่เดือน
ถูกสมมุติเขาย้อนไปถึงเดือนมิถุนา
ครับ
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยเขาได้จนถึงเดือนพฤศจิกาแล้วถ้ามันไม่พอก็คือมาต่อกันใหม่เดือนธันวา
ครับ ครับอืมอันนี้คือในส่วนของผู้ที่ประสบภัยถ้าเกิดว่าเจอปัญหาตรงนี้อยู่ก็สามารถแก้ไขตรงนี้ได้
ได้
ตอนนี้ในส่วนของแบงก์เองครับคุณสุรพลแนะนำยังไงดีครับว่าแบงก์ตอนนี้ควรทำอะไรดีฮะ
สิ่งที่แบงก์ต้องทำก็คือว่าเราแยกเป็นสองส่วนนะ
ครับ
ส่วนที่อยู่ข้างหน้าที่เรียกว่า front เนี่ยก็ลงไปดูแลลูกค้า ติดตามลูกค้านะครับ
ครับ
ส่วนที่อยู่ข้างหลังก็ต้องรับลูกมาว่าวันนี้เงื่อนไขเปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ condition หรือเงื่อนไขที่ไปเขียนไว้ผูกไว้
อืม ครับ
ว่าจ่ายหมื่นถึงจะเป็นลูกค้าดีวันนี้ก็ต้องไปแก้ว่าจ่าย500เป็นลูกค้าที่ดี
อืม อันนี้คือสิ่งที่แบงก์ควรจะทำตอนนี้
ต้องทำเพราะว่าแบงก์ไปตกลงแล้วประกาศสาธารณะแล้วว่าจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นต้องทำ
ครับ อือฮึอย่างมาตรการต่างๆที่เขาออกมาไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยหรือว่ายืดการชำระหนี้นะฮะมันจะส่งผลต่อสินเชื่อหรือว่าอาจจะส่งผลให้เกิด NPL ไหมฮะ
ถ้าได้ดำเนินการอย่างนี้แล้วใน NPL จะไม่เพิ่ม
ครับ
เราต้องยอมรับว่าพอเกิดเหตุวิกฤตจะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับที่เป็น NPL แน่ๆคือเขาไปต่อไม่ได้
อืม
นะครับ แต่อันนั้นก็ต้องดูเจตนาต้องช่วยเหลือกันเต็มที่
ครับ
แต่จำนวนที่เขาไม่ได้อยากจะเป็นน่ะแต่ภาวะมันเกิดขึ้น
อืม
ถูกไหมครับแล้วจะให้เขาทำอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขาก็ไปติดต่อแล้วดำเนินการแล้วสังคมไทยมันก็คงจะเอื้ออาทรกันหรือเอื้อกันให้ไปต่อกันได้
ครับ
หลักนะครับไม่มีใครฆ่าลูกหนี้หรอก
อืม
เพราะถ้าใครฆ่าลูกหนี้แล้วคุณจะเอารายได้จากตรงไหน
อ่าใช่
คุณต้องช่วยเหลือฟื้นฟูสนับสนุนผลักดันให้เขายืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วเขาก็จะเป็นลูกหนี้ที่ดีและต่อไปนี้เขาจะมีภาพลักษณ์หรือเขาจะมีความรู้สึกที่ดีกับสถาบันการเงินนั้น
ครับ นี่คือการป้องกันให้ไม่ให้เกิด NPL
ใช่
นะฮะอย่างตอนนี้เองข้อมูลที่เรามีอยู่สำหรับหลายๆจังหวัดที่ตอนนี้น้ำลดแล้วไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลกเอยหรือว่าจะเป็นเชียงใหม่เอยเนี่ยข้อมูลตรงนี้มีการแก้ไขปัญหาบ้างหรือยังฮะ
อย่างนี้ครับข้อมูลจะเข้ามาทุกเดือน
ครับ
นะข้อมูลเดือนกันยาเข้ามาหมดสิ้นวันที่20เดือนตุลา นะครับเราก็จะวิ่งข้อมูลคือวิ่งไปดูข้อมูลเราทุกๆข้อมูลนะครับใน60ล้านบัญชี
ครับ ครับ
ว่ามีหนี้เสียเพิ่มขึ้นไหม
อืม
ถ้ามีหนี้เสียเพิ่มขึ้นที่สมาชิกรายใดส่งเราจะขอให้เขาตรวจสอบอีกรอบหนึ่งว่า
ครับ
คุณใช้เงื่อนไขเก่าหรือใหม่ ถ้าคุณใช้เงื่อนไขเก่าโปรดเอาไปแก้
อืม
อันนี้คือวิธีการป้องกัน
ครับ
จะสังเกตว่าเราป้องกันอย่างนี้นะครับแบงก์ป้องกันลูกค้า ระบบแบงก์ป้องกันข้อมูล
ครับ
มาถึงเรากรองข้อมูลเช็ค ให้มั่นใจว่าไอ้ที่เข้ามาจริงๆนี่คือเป็นลูกค้าที่เขาไปไม่ได้จริงๆแล้วค่อยเอาเข้า
อือฮึ อืม
พอหลังจากนี้ไปใช่ไหมครับอีก 2-3 เดือนคนเหล่านี้ตั้งตัวได้ยืนได้เขาจะเริ่มขอสินเชื่อเพื่อซ่อมแซมอะไรต่างๆประวัติเขาช่วงที่ผ่านมาไม่เสียหาย
ครับ อืม เท่าที่ดำเนินการตอนนี้มีปัญหาไหมฮะ
ไม่มี
ยังไม่มีเลย
ยัง
ฮะแต่ว่าตอนนี้คือทุกอย่างก็สามารถดำเนินการไปราบรื่นได้อย่างปกติฮะ
ดำเนินการได้ ถูกครับ
คราวนี้ในส่วนของคนที่เป็นขอสินเชื่อเองเนี่ยไม่สามารถชำระหนี้ได้หรือว่าตอนนี้น้ำท่วมบ้านอยู่เนี่ยสิ่งที่ควรทำตอนนี้คืออะไรครับ
ผมคิดว่า ถ้ายังอยู่ในวิสัยที่ติดต่อกับ call center ได้
ครับ
โทรไป call center ของแบงก์ต่างๆแสดงตัวตนไว้นะบันทึกเสียงของตัวเองไว้ว่าผมนายสุรพลเลขที่บัญชีนี้เลขที่บัตรประชาชนนี้เป็นลูกหนี้ธนาคารนี้
อืม ครับ อืม
วันนี้ติดเกาะมีปัญหาไปชำระหนี้ไม่ได้
อ่า
ขอให้ธนาคารทราบไว้แต่หลังจากตรงนี้แล้วสัญญาว่าจะไปดำเนินการทันที
ครับ อันนี้คือกรณีที่ติดต่อได้ถ้าติดต่อไม่ได้ฮะ
ติดต่อไม่ได้ก็ต้องติดต่อไม่ได้เพราะว่ามันระบบมันคืออย่างนี้
ก็คือต้องรอให้น้ำลดไปก่อนอืม
รอให้น้ำลดก่อนเพราะมันมีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่าเช่น
ครับ
นำเงินไปใช้ในการกินอยู่ก่อน
อ่าคือชีวิตเนี่ยสำคัญกว่า
ถูก
ชำระหนี้
ต้องรักษาชีวิตก่อนครับ
อ่า แล้วก็จะไปชำระหนี้ได้ถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีที่เอกสารต่างๆเอกสารทุกอย่างหายไปหมดเลยเนี่ยคุณสุรพลแนะนำยังไงดีครับ
ชู บัตรประชาชนจะเป็นตัวบอกได้ดีที่สุด
อ่าฮะ
นะครับใช้บัตรประชาชนเป็นตัวหรือวิธีนี้ก็ได้ครับ
ครับ
หลังน้ำลด ไปที่เครดิตบูโร นะครับไปขอตรวจสอบข้อมูลตัวเองนายสุรพลคนนี้ไปที่ BTS ศาลาแดง นะครับแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลตัวเอง
ครับ
print report
อือฮึ
จะเห็นว่าตัวเองเป็นหนี้ที่ไหนบ้างแล้วก็ไปติดต่อสถาบันการเงินรายนั้นๆต่อ
อย่างตอนนี้หลายหน่วยงานก็พยายามเข้าไปช่วยนะในส่วนของเครดิตบูโรเองเราไปช่วยเหลือส่วนไหนบ้างครับ
เราช่วยในส่วนที่เราคิดว่าเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับเรื่องการบริจาคเราทำไป
ครับ อ่า
น้ำท่าที่เรามีอย่างที่เห็นเนี่ยเราก็ไปบริจาคนะครับพนักงานของเราก็บางทีก็ไปเป็นจิตอาสา
ครับ
นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเราคิดว่าการดูแลประวัติของลูกค้าเราทั้งหมด
ครับ
คือการช่วยเขาหลังน้ำลด คนช่วยเขาระหว่างที่น้ำกำลังท่วม
คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้นักการเมืองที่ไม่โกง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจเพื่อมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้ คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับมัน ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูพวกคุณ และเรา จะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน